เทียบตัวละครจาก2เวอร์ชั่น ลูกผู้ชายไม้ตะพด ได้รับความสนใจไม่น้อยเมื่อช่อง7หยิบละครในตำนานอย่างลูกผู้ชายไม้ตะพดมารีเมคใหม่ ตอนเห็นช่องเปิดโผมาแล้วอ่านชื่อเรื่องเนี่ยก็แอบตกใจนิดนึงนะ บวกกับความดีใจไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยนะคะ เพราะเราเนี่ยเป็นคนชอบดูละครแนวนี้ แล้วพอวันหนึ่งมันกลับมาทำใหม่เนี่ย มันก็เลยทำให้นึกถึงช่วงเวลาของวัยเด็กเลย ซึ่งเวอร์ชั่นใหม่เขาทำเป็นละครช่วงเย็น ซึ่งคาดว่ารายละเอียดและความเข้มข้นมันก็ต้องลดทอนลง เพื่อให้เหมาะสมกับช่วงเวลาที่ on เพราะเหตุนี้เราก็เลยยังไม่มั่นใจว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเวอร์ชั่นเก่าเป๊ะๆไหม เพราะตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าให้เทียบระหว่างตัวละครของ2เวอร์ชันตามที่ช่องเปิดโผมานะคะ ก็จะตามนี้เลย โน้ตวัชรบูรณ์รับบทเมฆ แทนบุรันรัตน์รับบทไม้ สมายศศินา รับบทอบเชย 3 ตัวละครหลัก อันนี้เนี่ยชัวร์ 100%ส่วนที่เหลือเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ อู่นวพล รับบทพันเทพ ทศลวิชา รับบททิวา มิลลี่อภิสรา คนนี้ถ้าเป็นบทเดียวกับแนทณัฐชานะคะทุกคน ตามเวอร์ชันแรกถือว่าเป็นฝาแฝดด้วยนะ ก็คือแพรวากับลาตี ส่วนไบร์ทณัฐพัฒน์คนสุดท้ายนี้ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าจะเป็นใครกันแน่ ระหว่างจันที่เป็นเพื่อนสนิทพระเอกที่ไปไหนไปกัน กับบทของไกที่เป็นคู่รองคู่กับแพรวา แต่ความเป็นไปได้สุดน่าจะเป็นบทเพื่อนพระเอกมากกว่า เพราะว่าดูเหมาะกับ character นั้นดี แต่ยังไงก็ตามก็ต้องรอทางช่องออกมาเผยภาพ fitting พร้อมกับเฉลยว่าแต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นใครกันแน่ เพราะนี่เป็นเพียงแค่การคาดเดาของเราเท่านั้น แล้วพวกคุณล่ะคิดเห็นยังไง คิดว่าใครเหมาะกับบทไหน แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญถ้าขาดบทนี้ไปเนี่ย ละครเรื่องนี้คงไม่สมบูรณ์ ก็คือบทของเวตานั่นเอง ใครจะได้เล่นบทนี้ แล้วเวอร์ชันนี้จะปรับบทไปในทิศทางไหนก็มารอติดตามกันนะคะทุกคน ถ้ามีความคืบหน้าที่น่าสนใจจะมาอัปเดตให้นะคะ ซึ่งคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย